ช้าง FA คัพรอบชิงชนะเลิศอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนี้คู่นี้นะครับกองเชียร์ไม่ว่าจะเชียร์แบบไหนก็ตามมันคือฟุตบอลแท็กติกอย่างแท้จริงและผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นแน่ๆด้วยความที่ BU เนี่ยหลังจากที่ชนะบุรีรัมย์มาผลงานของเขาไม่ค่อยคงเส้นคงวาครับก็จะมีมาตรฐานอยู่แหละสำหรับรายละเอียดในเกมแต่ความเฉียบคมเฮ้ยไม่เหมือนกับวันที่เจอกับบุรีรัมย์ตอนชนะ 4-3 ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมติดตามดู BU มาแทบตลอดเหมือนกัน โอเคล่ะจะไม่ได้ดูสดๆก็มาย้อนหลังดูนะครับ คือเกมวันนั้น 4-3 เนี่ย ใครพลาดคนนั้นโดน อาจจะมีจังหวะที่เข้าทำแล้วหลุดไปเหมือนกันแนวรับมีจังหวะที่ เสียสมาธิบ้างเล็กน้อย นะครับหรือว่าอาจจะโดนเจาะเข้าไปจริงๆจากการเล่นร่วมกันที่ดีของผู้เล่นฝ่ายรุกทั้งสองทีมแต่สิ่งที่ อยากจะให้ พวกเราได้จับตามองนะครับถ้า จังหวะเข้าทำมันยังเหมือนเกมนั้นเนี่ยมันจะเป็นฟุตบอลนัดปิดท้ายฤดูกาลที่โคตรสนุกแล้วก็ยอดเยี่ยมมากเส้นทางการเข้ารอบทั้งสองทีมนะครับอยากให้ย้อนไปดูเพราะเราใช้ไฮไลท์ของ AIS ได้เราก็เลยเอามาให้ดูกันหน่อย ทั้งฝั่งของแบงค็อกเนี่ย จากเส้นทางสตาร์ทในรอบ 64 ทีมเนี่ยพวกเขาบุกชนะเชียงใหม่ FC 3-1 ก็พูดผ่านๆไปแล้วกันเนาะประตู เนี่ยที่เห็นเนี่ยแต่ละคนนะครับ เมื่อสักครู่เป็นโมต้าใช่ไหม ลูกนี้ก็ฟรีคิกใครรัชนาธนะครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไป แล้วก็ อีกลูกหนึ่งอะ ลูกหม่งนี่ใครธิติพันธ์เหรอไม่ใช่ รัชนาธ2ลูก และจากนั้นเนี่ย ก็ ไปเจอใครเนี่ย ชัยนาทป่ะ
ชัยนาทไม่มีไฮไลท์ครับ
เอ้ย อ๋อชัยนาทมีไฮไลท์ลืมไปรอบ32ทีมเนี่ยบุกชนะชัยนาท 4-1 นะครับและอันนี้เป็นรอบ16ทีมเจอพิษณุโลกนะครับ ก็เกือบแย่เกมนี้ บุกชนะในช่วงต่อเวลา 2-1 นะครับ จากนั้นได้กลับมาเล่นในบ้าน รอบ8ทีมสุดท้ายเจอกับนครราชสีมารองแชมป์เก่า และก็เฉือนชนะ 1-0 ลูกนี้นี่สกัดพลาดเนี่ย โหม่งเข้าประตูตัวเองไปนะครับประสันโฮมแสน แต่ข้างหลังมันก็มีวันเดอร์แหละก็พยายามจะสกัดแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าไม่สกัดนี่ก็ถึงวันเดอร์ผมว่าก็น่าจะมีโอกาสโดนอยู่ดีแหละ ส่วนรอบรองชนะเลิศนะครับ เล่นสนามกลาง ก็ชนะโปลิสเทโรขาดลอยเลย 4-0 นะครับ ก็ไปเตะที่ สนามกีฬากลาง จังหวัดสุพรรณบุรี ครับรอบนั้น ให้ดูทุกประตูแล้วกันเพราะว่าไฮไลท์เราก็ตัดมาเฉพาะประตูที่ยิงได้อยู่แล้ว ตัดมาแบบเร็วๆเลย ได้ย้อนดูกันหน่อยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมเป็นยังไงเดี๋ยวของบุรีรัมย์ก็มีให้ดูนะครับ ช่วงหลังเนี่ยเหมือนเขาได้ความลงตัวครับ การมีวิลเลนโมต้าครับเนี่ยจังหวะแบบนี้ครับลูกมง การเข้าทำในกรอบเขตโทษที่ มันสามารถจบสกอร์ได้เลยอ่ะ first touch จังหวะแรกมันก็เป็นจังหวะยิงได้เลย จังหวะ tap in จังหวะแปรนะครับเข้าชาร์จเนี่ยความเป็นธรรมชาติของโมต้า ดีกว่าตัวสุดท้ายที่เป็นวันเดอร์ ซึ่งวันเดอร์เล่นตัวข้างอ่ะดีกว่านะครับก็ต้องยอมรับกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันฝืนธรรมชาติไม่ได้ครับสุดท้ายแบงค็อกก็ต้องมีหน้าเป้า ไปดูบุรีรัมย์กันบ้างนะครับ บุรีรัมย์ผลงานในรอบ 64 ทีม ชนะสมุทรปราการซิตี้ 5-1 ซึ่งสมุทรปราการเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่จะเป็นคู่ต่อกรของบุรีรัมย์หมดแล้วยิ่ง บุรีรัมย์เล่นในบ้านด้วยนะครับ ตอนนั้นนี่ยังมีแฟรงค์คาสไตด้าอยู่นะเป็นช่วงการแข่งขันในเลกแรกนะครับ อายุมาซิก้า เลก2ก็มีการเปลี่ยนแปลงโควต้าต่างชาตินะครับซึ่งมาซิก้ากับทางแฟรงค์นี่ก็ เป็นคนที่ถูกถอดออกไป และดูครับ จังหวะความผิดพลาดอะไรแบบนี้ เป็นสิ่งที่ผมจะพูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมลืม บุรีรัมย์เก่งมาก ในฤดูกาลนี้ครับ ฉกฉวยความผิดพลาด แล้วโอกาสเนี่ยแทบ 100% ครับถ้าคู่แข่งพลาดให้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหนนะ เหมือนเขาซ้อมสถานการณ์พวกนี้มาดีมากในจังหวะที่แบบจะต้อง เก็บตก จากผู้เล่น เกมรับที่ไม่ว่าจะออกบอลพลาดหรือว่าเขาเข้าไปแย่งได้เองอะไรเงี้ยบุรีรัมย์เขาจะซ้อมสถานการณ์พวกนี้มาว่าพอได้บอลแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อ จากนั้นนะครับก็ชนะนครปฐมยูไนเต็ด เล่นในบ้านต่อเนื่องนะครับจับสลากมา รอบ 32 ทีมชนะนครปฐมของโค้ชธงที่คุมอยู่ 2-0 ครับ เห็นท่ายิงของแฟรงค์คาสเตด้าเอาจริงๆผมว่าผมก็เสียดายเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ควรจะได้โอกาสในการอยู่ต่อแต่ว่ามุมมองของบุรีรัมย์พอเขาใช้โบลิงกิมันก็ดีอย่างที่เขาต้องการจริงๆในเรื่องของเกมรับนะครับ แล้วรอบ 16 ทีมเป็นเกมที่เหนื่อยครับเจอกับอุทัยธานีบุกไปเยือนเกือบแย่นะครับเกือบแย่ คือมาได้จุดโทษตรงนี้เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ไม่ต้องไปต่อถึงการยิงจุดโทษหลังจากจบในช่วงต่อเวลา เพราะลูกนี้นาที 119เนี่ยมันก็ท้ายๆจริงๆแหละครับ แล้วก็มาเจอแพร่ในรอบ8ทีม เอาชนะไป 5-2 นะครับ คือเส้นทางเนี่ย ผมว่าพอๆกัน ความยากง่ายพอๆกัน คือไม่ได้เจอทีมที่หนักจนเกินไปไม่ได้เจอทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดติดต่อกันนะครับ หรือถ้าเกิดเจอเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่ อาจจะกดดันได้มากพอไม่ใช่ทีมบิ๊กเนมเจอกันนะครับ ของบุรีรัมย์เนี่ยรอบแรกๆดูโอเคเจอทีมจากลีกรองมาล้วนๆเลยมาถึงในรอบ8ทีมก็ถล่มแพ้ 5-2 ก็ ดูแล้วน่าจะแบเบอร์นะครับ จะไปเหนื่อยหน่อยก็คือเกมในรอบรองชนะเลิศ เนี่ยครับเจอกับทางการท่าเรือไปเตะที่สนาม ของราชบุรี สนามกลางนะครับ แต่ก็มาฉกฉวยความผิดพลาด เล็กๆน้อยๆของการท่าเรือคือบางทีบุรีรัมย์เนี่ย ถ้าตั้งเกมไม่ได้คู่แข่งบุกใส่ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆถอยไปรับแล้วแต่เขารับเนี่ยเขาไม่ได้รับเพื่อยื้อเวลา เขาไม่ได้รับแบบว่าเฮ้ย รับเพื่อ ยื้อไปก่อนเว้ยเดี๋ยว จบครึ่งแรกค่อยไปแก้เกมหรือว่าเฮ้ย รับไปก่อนแล้วไปตื้อในต่อเวลาคือ character บุรีรัมย์ไม่ใช่ทีมแบบนั้นคือบุรีรัมย์เวลารับเนี่ย เขาจะมีสถานการณ์คือรอ แล้วก็ดูพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนที่คู่แข่งจะเปิดเวลาบุกขึ้นมาแล้วพอมีรูตรงนั้นน่ะเขาก็จะสวน ก็เป็นเกมที่สุดท้ายเนี่ยชนะนะครับ ชนะท่าเรือไป 2-0 ก็สามารถผ่าน มาถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ เส้นทางก็ทวนให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่เห็นในไฮไลท์ไป ดูกัน 1,700 คนด้วยมาจัดตัวดีกว่าตัวผู้เล่นเอาที่แบงคอกก่อนแล้วกันนะครับ แบงคอกก็ผมว่าผังที่ทำมาเนี่ยมันน่าจะเคลียร์ ก็ประตูไมเคิลฟาวเคสการ์ดนะครับคู่เซนเตอร์ เอเวอร์ตันกับมาเนลทอมเบียซ้ายวันชัยกับนิติพงษ์เสรานนท์ซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นคำถามนะครับอาจจะเป็นคำถาม ว่าจะใช้ใครแต่ผมว่า ได้หมดแหละจะเป็นพีรพัฒน์โนชยาหรือวันชัยก็ได้แต่ถ้าเกิดเราดู timing จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือดู timing จริงๆแล้วเนี่ย ถ้านัดตรงนี้ ถ้าเป็นผมนะ คือวันชัยไม่ใช่ไม่ดีเลยนะแต่ผมจะบอกว่ามันอยู่ที่แผนในการเปลี่ยนตัวมากกว่า คือช่วงหลังอะบาสพีรพัฒน์อะมันกลายเป็น choice ในการที่ลงมาแล้วมันเปลี่ยนเกมได้จริงๆคราวนี้มันก็ต้องมาดูว่า ก่อนที่จะไล่เรียงผู้เล่นทุกครบทุกคนเนี่ยสมมติเราเริ่มต้นตรงนี้ของทางวันชัยเนี่ยเราก็ต้องดูตรงนี้ครับตำแหน่งตรงนี้มันสำคัญที่สุด พอขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นปัญหาแล้วว่าข่าวที่บอกกันอยู่เนี่ยว่าเฮ้ย สรุปแล้วเนี่ย วันเดอร์เนี่ย มันจะได้หรือเปล่า คือถ้าวันเดอร์ได้เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะมีผลว่าถ้าวันเดอร์ลงสตาร์ทตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ผมว่าตรงนี้ใครก็ได้ นะครับแต่ถ้าวันเดอร์ไม่สตาร์ทตอนแรกเนี่ย ผมว่าตรงนี้ เขาก็ต้องดูว่าใครที่จะมาคุมเกมรับได้ก่อน ใครจะคุมเกมรับได้ก่อนเพราะว่าโค้ชแบนเน้นมากกับการเสียบอลพื้นที่ด้านข้างเพราะบุรีรัมย์ก็เน้นการโจมตีด้านข้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นฟุตบอลเนี่ย ผมว่าพื้นที่ที่มันอันตรายสำหรับ ทั้งสองทีมเนี่ย มันก็คือทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับ เนี่ย สมมุติเนี่ย นี่แหละอยู่แค่นี้แหละเพราะจอดตรงกลางเนี่ยน่าจะยากนะครับจอดตรงกลางน่าจะยาก อยู่ตรงนี้แหละ โซนของการครอบครองบอล สมมติมันคุมมันตรงนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วสู้กันที่ตรงกลางเดี๋ยวเราจะย้ายผู้เล่นไปให้ได้เห็นนะครับว่าเวลาประกบกันเป็นยังไง ถ้าไล่ดูเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องของ การเปลี่ยนตัวทีนะเราชุดนี้ให้จบก่อน ขวานิติพงศ์นี้ยาวแล้วตอนนี้ผู้เล่นนะครับถ้าเท่าที่วางไว้เนี่ยจริงมันเป็นอย่างนี้ สมมติเราวางไว้อย่างนี้นะตามแผน เรายังไม่ได้ย้ายข้ามอีกฝั่งนะครับเอาเป็นว่า3ตัวเนี่ยเขาก็ลงแล้วทศวรรษปกเกล้าแล้วก็ธิติพันธ์ แล้วก็ข้างบน อันนี้ ผมเชื่อนะครับว่ายังไงก็คือโมต้าอยู่แล้ว นะครับผมเชื่อเป็นอย่างนั้นนะครับ เราเปลี่ยนให้ก่อนเลยโมต้านะครับแล้วก็ขวานี่ก็มามูด ผมเชื่อว่าชุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าชุดนี้แล้วก็แบ็กซ้ายผมก็คิดว่าน่าจะเป็นวันชัย น่าจะเป็นวันชัย ไปฝั่งของบุรีรัมย์บ้าง ประตูศิวรักษ์ชัดเจนนะครับระบบก็เหมือนกันแหละ 4-2-3-1 เซนเตอร์นะครับดิออนคูกับพรรษาเหวิบูลย์สุรก้าในชัดเจนแล้วนะครับว่า อันเนี้ยปล่อยแน่นอนแต่ไม่น่าปล่อยในประเทศไทยไม่น่าปล่อยให้ยืมในประเทศไทยคราวนี้เงื่อนไขคือจะปล่อยยืมหรือขายเดี๋ยวรอ offer อีกทีหนึ่งแต่ผมทราบมาว่าไม่น่าปล่อยในประเทศไทยสำหรับเรบินสุรก้านะครับเพราะฉะนั้น นี่คือจุดหนึ่งที่เราต้องวิเคราะห์กันสำหรับบุรีรัมย์ว่า มันจะเป็นจุดเปราะบางแน่นอนที่จริงๆ BG ก็ควรต้องทำตรงนั้นแต่ว่าด้วยคุณภาพของ BG เนี่ยทำได้ไม่ดีเพียงพอในการที่จะไปย้ำจุดตรงนี้ที่ผมมองเห็นว่าจริงๆบุรีรัมย์ไม่ได้แกร่งถ้า เป็นพรรษากับดิออนคูสแต่ถ้าเป็นซูราก้ากับดิออนคูสเนี่ย แกร่งในเรื่องของการออกบอลบิวอัพแต่1ต่อ1ก็มีปัญหาแต่อันเนี้ยจะมีปัญหา อยู่2ช็อตทั้งการออกบอลแล้วก็จังหวะ1ต่อ1ด้วยหมายถึงในการรับมือคู่แข่ง1ต่อ1นะครับ ส่วนจุดอื่น กองกลางก็ คาวสิทธิ์กับพีรดลมาเลยทำให้ธีราทรต้องเล่นตรงนี้ครับ ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็คือความไม่ประมาทของบุรีรัมย์ด้วยในการเล่นเชฟหลัง4ที่มันจะมีคุณภาพ และชุดนี้ข้างบนก็นี่แหละครับสุพนัทโบลิงกิดูบูย่า ผมว่าเดาใจซึ่งกันและกันและผมคิดว่า เป็นไปได้ครับน่าจะต้องออกสตาร์ทในชุดใหญ่เจอกัน รัตนากรอาจจะถูกมองว่าเล่นได้ดีนะในเกม กับทาง BG แต่ผมว่าครั้งนี้ต้องเป็นนฤบดินทร์ก็น่าจะต้องกลับมานะครับน่าจะกลับมาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฝืนใช้ เนื่องจากยังไม่สมบูรณ์ 100% คราวนี้ เราจะมาคุยกันนะครับ เรื่องของความพร้อมและระบบการเล่นจริงๆมันคือระบบที่ชนกันเลยโดยตรงถ้าดูในจอจะเห็นชัดนะครับถ้า 4 2 3 1 เนี่ยมันชนกันโดยตรงแต่ว่าด้วยรูปแบบเนี่ย มันจะมีการเล่นกันแบบนี่3ตัวนี้มันคือโซนที่จะต้องมาคุยกัน นะครับ ตอนนี้มันต้องดูการหมุนแล้วก็เคลื่อนตำแหน่ง คือของบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเขาหมุนเคลื่อนตำแหน่งเนี่ยคือเขาก็จะหมุนอีกแบบหนึ่งส่วน BU เนี่ย ส่วนใหญ่ เขาก็จะ ใช้ ปกเกล้าธิติพันธ์เนี่ยขึ้นเป็นตัวบน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องการสร้างเกมที่เราเห็นนะที่ผมบรรยายมาเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนกันในมุมมอง ว่า เพื่อนๆเห็นตรงกันหรือเปล่า โอเคเราดูเรื่องการขึ้นเกมทั้ง2ทีมก่อนนะครับ เราลองวางนะครับ อาจจะงงไหมผมไม่รู้นะเพราะว่าพอมันวางประกบกันเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะครับ เราก็จะ วางขึ้นไป จะได้ให้ดูว่าเวลามันขึ้นเกมบุกอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ สุนัขขึ้นมา โอเควันเดอร์ เจออย่างนี้ ครับ สมมตินะ โอเคขึ้นมาดวลธีรทรไปบูลิงกิกดนี่ พรรษาเจอนี่โอเค ครบด้วยองค์ประกอบนะครับ คราวนี้คุณลองดูนะ ที่ผมให้ดูมันคือระบบชนระบบเราคิดกันแบบตรรกะง่ายๆนะครับคือกองกลางตอนนี้ มันไม่เหมือนกัน มันเลยทำให้มันมีช่องโหว่ของ พื้นที่จะเล่นเหมือนกันคือตรงนี้มันมีแน่นะครับตรงนี้มันมีแน่ ชิงจังหวะกันยังไง ถ้าชิงจังหวะตรงนี้ได้ มันก็จะนำไปสู่พื้นที่ ด้านข้าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบุรีรัมย์หรือว่าทางฝั่งของแบงค็อกใครชิงจังหวะตรงกลางได้เนี่ย มันก็จะนำไปสู่การสวนกลับในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งด้านข้างเนี่ยไม่ซ้ายก็ขวาทั้งสองทีมนะครับซึ่งเกมที่แล้ว ที่เจอกันมันก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าการช่วงชิงพื้นที่ตรงกลางมันคือเรื่องของการหมุนตำแหน่ง คราวนี้การหมุนตำแหน่งเนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูว่า ทางฝั่งของ BU เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาสร้างเกมเขาสร้างยังไง และทางฝั่งของ บุรีรัมย์เนี่ยเขาทำยังไง คือบุรีรัมย์ตอนเนี้ย เวลาเขาสร้างเกมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ ถ้ามีธีราทรเขาจะถอยธีราทรน่ะ drop ไปเป็นหลังสามเราพูดถึงนี้เราทีมก่อนดีกว่าเพราะเมื่อกี้มันเป็นระบบชนระบบแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดเห็นบุรีรัมย์ขึ้นเต็มสนามมันก็น่าจะเคลียร์มากกว่า ผมว่า ก็น่าจะเป็นชุดประมาณนี้ซึ่ง
ขวารัตนากร
ถ้าผมดูนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละผมว่าเรื่องบดินทร์ออกสตาร์ทอยู่แล้วนะครับจากเมื่อกี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาจะปรับเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันจะไม่ full team มันคือนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไป full team นัดไหนอีกแล้ว คราวนี้จุดในการเปลี่ยนตัวช่วงหลังของนฤบดินทร์มันก็มี2ประเด็นคือยังไม่ได้สมบูรณ์เพียงพอกับเอาไว้เปลี่ยนเกมแท็กติกซึ่ง มันจะมีแผลเหมือนกันจุดหนึ่งตรงนี้ที่เราต้องคุยกันก็คือ มีแผลที่ให้บียูโจมตีเหมือนกันก็คือ เวลาที่นฤบดินทร์ขึ้นเนี่ย นะครับ เติมไปช่วยทางสุพนัทเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันก็จะเปิด แล้วในเกมที่ BU เอาชนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ พอพื้นที่เปิดส่วนใหญ่เขาก็จะสวนไม่ว่ารัตนากรหรือว่านฤบดินทร์หรือใครมาเล่น นี่คือพื้นที่ที่ จริงๆแล้ว BU ก็รอสวนและบุรีรัมย์ก็รอสวน BU ด้านข้างเหมือนกันผมได้บอกว่าเวลาขึ้น 2-1 แบบเนี้ย ขึ้นไปกดเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยสุดเส้น ไม่ได้เปิดเข้าใน นะครับให้ดูมูย่าไม่ได้หักกลับมาให้ตัวแถว2เสียบอลปุ๊บคุณโดน BU โยนปึ้งเข้านี่แน่นอนนี่คือพื้นที่สำคัญที่คุณโดนแน่นะครับ คุณโดนแน่มุมตรงนี้ ซึ่ง BU ก็ต้องระวังเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือจุดที่เป็นช้อยแรก ที่จะต้องโจมตีกันแน่ ฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่า คนไม่เลือกเจาะทางธีราทรอยู่แล้วเพราะธีราทรรู้จังหวะในการที่จะขึ้นแต่วันนั้นเนี่ย เป็น BG ของโค้ชธงที่ไม่ได้เลือกเจาะรัตนากรนะครับมาเจาะทางนี้ใช้ปาติกุสตาฟสันเพราะ จะอาศัยจังหวะที่ธีราทรเนี่ยจะแลบขึ้นไปเหมือนกัน แต่เขาจะรอให้ธีราทรเนี่ย เลือกจังหวะในการขึ้นซึ่งธีราทรไม่ได้ขึ้นบ่อยจนเกินไปพอธีราทรแลบไม่ว่าจะมาตรงนี้หรือแลบขึ้นไปเนี่ย ก็เจอทิ้งบอลยาวเหมือนกันครับเจอทิ้งบอลยาวเหมือนกันซึ่งก็ มีจังหวะหลายจังหวะที่ลงไปช่วยกันในการสกัดแล้วก็สอดซ้อนกันได้ทัน อันนี้คือแผลที่เราจะดูกันนะครับ ซึ่งเราก็มองเห็นจากที่เราดูบอลกันมาผมว่าทุกคนก็คงจะเห็นไม่ต่างกับผมกลับมาที่เรื่องของการ บิวอัพหรือว่าสร้างเกม คู่ partner 2คนนี้เป็นยังไง แน่นอนว่าการเล่นร่วมกันช่วงหลังเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับซูลาก้ายืนกับดิออนคูลส์คือมันแน่นแน่ๆครับถ้าเป็นซูลาก้ากับดิออนคูลส์เรื่องของการออกบอล บิวอัพ คือ choice ในการจ่ายบอลมันมีเยอะนะครับแล้วเขาออกได้หมด และเขาไม่ได้ออกได้แค่นี้ นะครับ คือดิออนคูอาจจะไม่เด่นเรื่องการเปลี่ยนบอลยาวเราไม่ค่อยเห็นนะคือจริงๆเขาทำได้แหละ แต่ว่าเขาจะแก้สถานการณ์คือ มีให้เขาแค่อันนี้3 choice เขาจ่ายได้แล้วมีให้เขา choice เดียวเขาก็แก้สถานการณ์ได้ นะครับ แล้วเขาก็จะออกเอียงไปด้านข้างซะมากกว่าเวลาเขาเล่น แล้วเขาก็จะโลขึ้นไปลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้สุพนัทก็จะหุบเข้าใน มันก็จะบิดออกมานะครับเป็นสักประมาณนี้ ถ้าเป็นยุคนี้ของธีราทรลงมาเล่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ พวกเขาสิทธิ์อะไรกับเพียดลก็ไม่ต้องถอยลงมาก็คอยแพ็คตรงกลางไป คราวนี้เรากลับมาว่าจังหวะเรื่องการสร้างเกมเนี่ย ของดิออนคูจะเป็นแบบนี้นะครับคุณลองดูของถ้าเป็นตอนซูลาก้าอยู่ตำแหน่งพรรษาเนี่ย ซูลาก้าทำได้แน่นอนเหมือนดิออนคูคือ ออกได้หมดแหละ โอเคถ้าโดนบีบอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับเล่นบอลเท้าก็ถือว่าดีในเกณฑ์สำหรับผู้เล่นตัวใหญ่แต่ถ้าเจอกองหน้าเร็วๆวิ่งไล่บีบเข้าใส่เนี่ยพวกนี้เน้นปลอดภัยหมดแล้วแต่ที่ซูลาก้าทำได้ดีเวลาที่กองหน้าของ BU ขึ้นมาบีบเข้าใส่เนี่ยคือซูลาก้ามีบอลยาวครับ ออกได้เลย ออกทะแยงก็ได้ นะครับไปข้างบนได้หมดเลย ซึ่งพื้นที่ที่ซูลาก้าวางบอลเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าความแม่นยำเขาค่อนข้างดี นะครับ คือถ้านึกถึงการเปลี่ยนบอลก็แน่นอนแหละยุคอันเดสตูนเยสพีคๆกันนะครับหรือว่ายุคของออสมาอิบันเยสตัวของบุรีรัมย์ตอนนั้น อันนี้ที่ผมจะบอกมันคือความน่ากลัวของบอลตั้งแต่แดนหลัง เพราะเป็นพรรษาเหบูลเนี่ยผมว่าพรรษาไม่ได้ผิดอะไรในเกมป้องกันผมว่าพรรษายังคงยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ว่าในการออกบอลยาวตอนนี้มันต้องดูว่าตัวออกบอลยาวบทบาทมันจะไปอยู่ที่ ธีราทร และสองคนนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะเก็บกวาดหน้าลายเกมรับ ฉะนั้นบอลที่มันจะออกเนี่ยความหลากหลายของธีราทรเนี่ย จากที่เข้าไปตรงกลางเนี่ยวิถีในการออกบอลแน่นอนครับออกด้านข้างมันออกได้นี่ ออกทะแยงใช่ไหม แล้วก็คืนไม่ต้องนับฉะนั้นการออกบอลมันก็ออกได้ประมาณ 2-3 ระยะแต่แน่นอนครับออกจากมุมเนี่ยความอันตรายมันก็ดีแต่มันก็ไม่เหมือนกับการ ขยับเข้ามาตรงกลางแล้วมาออกบอลซึ่งมันทะลุทะลวงได้ดีกว่ามันจะยัดให้กับ ตรงนี้ก็ได้พลิกยิงหรือว่าจะออกได้อีกนะครับได้หมด ระยะอย่างเงี้ยมันอันตรายกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าถ้าจังหวะที่ธีราทรหุบเข้ามาเล่นข้างในเนี่ย BU ก็เตรียมสถานการณ์ไว้แล้วว่าถ้าหุบเข้ามาข้างใน พื้นที่ตรงนี้มันเปิดนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเปิด อันนี้ต้องเลือกจังหวะเล่นให้ดีเพราะ BU ก็เลือกจังหวะในการสวนเหมือนกันอันนี้คือภาพที่เราต้องอธิบายกันนะครับซึ่งมันจะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันแบบนี้ ส่วนความแน่นอนของบุรีรัมย์น่ะ BU ก็อย่าพลาดเหมือนกันเพราะจุดเด่นของบุรีรัมย์ชุดนี้เนี่ย ก็คือ การเล่นกับพื้นที่บีบแดนบน ตั้งแต่พื้นที่ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่เขาไม่บีบตรงนี้อยู่แล้วเนาะสมัยนี้คือถ้าบีบตรงนี้เนี่ยเขาเตะทิ้งอยู่แล้วประตูกองหลังเขาเตะทิ้งขึ้นลอยอยู่แล้ว ส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาจะบีบกันประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ย เลือกจังหวะในการบีบค่อนข้างดี และผู้เล่นที่ใช้ในการบีบเนี่ย เวลาเขาเล่นเนี่ยนะครับเวลาเขาขยับเนี่ย เขาจะขึ้นกันทีละฝั่งสมมติเขาเติมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะโลงนี้อย่างนี้ แบบนี้ขยับกันนะครับ แล้วก็คอยแพ็กกันเขาก็รับ5ตัวแล้วก็บุก5ตัวเหมือนกันอาจจะเสริมอีก6ตัวมีเขาสิทธิ์หรือว่าเพียดลไปรอแถว2แต่จุดที่มันดีของทางบุรีรัมย์เนี่ย คือบางครั้ง พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่การบีบของเขาเนี่ย เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาพุ่งเข้าหาบอลเนี่ย มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และบางทีก็ทำแบบนี้ด้วย ขยับแค่นี้ปุ๊บนะครับ ได้เลยบางทีก็เป็นอย่างนี้สุภชัยก็ออกด้านข้าง และ3ตัวเนี้ยพุ่งคุณก็คิดดูแล้วกันว่า เกมป้องกันตั้งแต่แดนบนคือการขึ้นไปเพรสเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างในฤดูกาลที่ผ่านมาวิ่งเข้าหาบอลกันเอาตั้งแต่แดนบนจนถึง เกมรับนะครับ ช่วยหมดสู้หมด เสียบอลเนี่ย สุพนัทในลงสุดตามโบลิงกีตามช่วยอยู่แล้วถ้าธีราทรหลุดโบลิงกีตามเหมือนเป็นแบ็คแทนยังได้เลยนะครับ คืนนี้ก็ เป็นจุดแข็งของพวกเขาคือบางทีเนี่ย ผมว่าโค้ชเนี่ยเขาอยากได้ผู้เล่นแบบนี้แหละ ทุกทีมไทยลีกแต่ character ของบุรีรัมย์เนี่ยอย่างเขาสิทธิ์ก็เหมือนกัน บางทีเขาสิทธิ์ขึ้นมาช่วยไล่ด้วยครับ มันกลายเป็นว่าเอาบทเพียโดนเกมกับ BG ก็เอาด้วยนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นประมาณนี้นะครับนี่คือของ บุรีรัมย์ไปดูของทางแบงคอกกันบ้าง แบงคอกนะครับ ถ้าเราดูจากผู้เล่นจะเป็น 4-1-2-3 ระบบอย่างที่ผมบอกกันมันไม่ชนกันตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันจะมากินพื้นที่กันตรงนี้อยู่ที่การหมุนคราวนี้ตอนขึ้นบอลของทางแบงคอกเนี่ย ตอนขึ้นบอลของแบงคอกเนี่ยมันสำคัญคือ เขาใช้วิธีการคือดัน ขึ้นเกมนะครับ แล้วก็เหมือนเอา มามูดเนี่ยไปเล่นหน้า กับโมต้า เพื่อไปรอเล่นลูกโหม่งแล้วก็ถอยทศวรรษมาเล่น เหมือนเป็นแบ็คขวา เพื่อดันให้นิติพงษ์เล่นเกมรุกได้ตรงนี้ก็คอยแพ็คเป็นมิดฟิลด์ อันนี้คือการสร้างเกมของทางแบงค็อกนะครับซึ่งยังทำอยู่แล้วผมคิดว่าเกมนี้ก็ต้องทำคราวนี้แน่นอนเวลาจังหวะ ที่ทศวรรษลงมา เจอบีบแน่ครับเพราะบอลเท้าทศวรรษเนี่ยออกบอลโดยที่ถ้ามีเวลาให้คิดโอเคแต่ถ้าโดนบีบไม่แม่นนะครับไม่แม่นแล้วทศวรรษออกบอล ในระยะยาวก็ต้องมีเวลาให้คิดให้ทำเหมือนกันคือไม่ได้เหวี่ยงตุ้มเดียวแล้วถึงขนาดแม่นมากเวลาทศวรรษออกมาเนี่ย มี2อย่างสถานการณ์คือ เจาะทางทศวรรษเพื่อตัดกับ2คือ เจาะตรงกลาง นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้สถานการณ์นี้เนี่ยกลางบุรีรัมย์ก็จะมีสถานการณ์ 2-2 แล้วมีสุภชัยถอยมาช่วยเป็น 3-2 ในบางสถานการณ์ อันนี้ก็ต้องไปดูว่ามันจะเอาชนะกันยังไงในบางพื้นที่ ส่วนเกมรุกด้านบนเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาบุกเนี่ย ภาพมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะครับอันนี้คือตอนสร้างเกมถ้าบุกขึ้นได้ก็จะกลับประจำการตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเสียปุ๊บเนี่ยกลับมาเป็นเชฟเกมรับเนี่ยแบบนี้อยู่แล้วแต่อยากเห็น แบงค็อก press ใส่บุรีรัมย์ในบางจังหวะบ้างซึ่งผมคิดว่าก็ควรต้องเตรียมมาเพราะ ถ้าคุณ press บุรีรัมย์ หรือทำได้ไม่ต่อเนื่องในบางช่วงเวลาเนี่ย ผมว่าสุดท้ายจะเสร็จความนิ่งของบุรีรัมย์ในไฟนี้แน่เพราะว่าบุรีรัมย์ เจอความเด็ดขาดของแบงค็อกวันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายที่พอมีโอกาสปุ๊บมันได้เลยซึ่งโอกาสอย่างนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกเกมครับมันเป็นเรื่องของแบบฟอร์มที่มัน peak พร้อมกันจริงๆทั้งเกมรับและเกมรุกซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆคราวนี้ทางฝั่งของทางแบงค็อกเองเนี่ย คือตัวที่จะเล่นตัวบนเนี่ย มันมาหนักเอียงทางนี้แน่ครับฉะนั้นธิติพันธ์ก็ต้องถ่างออกมาที่ผมบอกแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับมิดฟิลด์ก็ประมาณนี้เฮ้ยตัวออกบอลที่มันจะเชื่อมตัวลิงก์เนี่ย คนนี้ออกบอลแม่นๆเนี่ยเราต้องยอมรับว่ากองกลางเนี่ย ถ้าออกบอลแม่นๆเนี่ย ทศวรรษจะเป็นแนว defensive midfield คือตัดเกมหลักๆซะมากกว่า ออกบอลได้บ้าง บวก9เนี่ยก็โอเคมีดีแถว2แล้วก็การสลับตำแหน่งกับทางวันเดอร์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่วันเดอร์เข้าในนะครับ ที่วันเดอร์เข้าใน สลับข้างบุกนะถ้าพูดกันตามหลัก ก็เป็นอย่างนี้ ก็จะเล่นตามจังหวะนะครับ เกมนี้ ไม่ได้ใช้ ผู้เล่น มากมายนักนะครับในการเล่น เกม รับแล้วก็โต้กลับ ก็จะมีผู้เล่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้ถ้าให้ดูสถานการณ์ก็ไม่รู้ว่าผม สามารถพูดออกมาให้คุณเข้าใจได้ขนาดไหนแต่ผมว่ามันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้แหละครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ ใครก็ตามที่หลุดตำแหน่งออกมาเพื่อมาสร้างเกม มันก็ต้องวัดใจว่าอีกฝั่งหนึ่งจะบีบหรือเปล่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งบีบได้ไหมถ้าบีบได้ก็คือจบถ้าบีบไม่ได้โดนข้างบนเปิดเหมือนกัน ซึ่งคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเขาเตรียมมายังไง นะครับ สนุกสนุกแน่ๆและผมก็เชื่อว่า ตัวที่ผมคาดการณ์ไปมันคงไม่หนีจากนี้แหละครับ มันน่าใส่เต็มกันหมดแล้ว ตัวเปลี่ยนสำคัญไหมในเกมนี้ ผมว่าตัวเปลี่ยน แบงค็อกมีตัวเปลี่ยนที่ถ้าให้ผมมองนะ มีตัวเปลี่ยนที่ดูดีกว่า นิดๆหมายถึงว่าด้วยตัวที่เปลี่ยนนะพูดกันตามตรงเลยคือบุรีรัมย์อ่ะ เขาเจอปัญหานี้มาตลอดหลายฤดูกาลแต่ว่าเขาจัดการได้ จุดที่มันจะต้องมาคุยก็คือว่า โบลิงกีจะออกสตาร์ทเลยไหมถ้าไม่ออกสตาร์ทจะเอาไปเล่นเกมหลังจากนั้นจะแก้ยังไงในช่วงที่มีโบลิงกีก็เป็นสัสลักษณ์ไปก่อน จริงๆมันทำได้นะครับมันทำได้หลายแผนเหมือนกัน ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน28พฤษภาคมวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ